สวัสดีค่ะ คนวันจันทร์ค่ะ ดวงรายสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยคลิปนี้บอกเลยว่ามีแต่เรื่องราวดีๆ สิบเหรียญ เอ้ย สิบถ้วย สิบถ้วย อัศวินเหรียญ แล้วก็ หกเหรียญ แสดงว่ารอดพ้นจากมรสุม สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้ฝนตกก็ไม่กลัวนะ ฝนตกก็ไม่กลัวนะ ฟ้าร้องฟ้าผ่าก็ไม่กลัวนะ รุ้งกินน้ำ ทุกคนเต้นระบำแฮปปี้มีความสุข เรื่องร้ายๆผ่านไปแล้ว ขอแสดงความยินดีกับคนวันจันทร์ สัปดาห์นี้ได้สดใสชื่นบานลูกหลานเต้นระบำพ่อแม่อยู่กันมีความสุข งานที่เหนื่อยที่หนักที่หักโหมมา ตอนนี้ได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีมีความสำเร็จ ความรักที่เหมือนจะผ่านร้อนผ่านหนาวเอายังไงกับชีวิตดี เคลียร์ ใครที่เหลือรอดปลอดภัยกับเราอยู่ตอนนี้จงขอบคุณเขา ใครที่มีคู่อยู่ตอนนี้ก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะอยู่ด้วยกันไปอีกยาวๆ มันเป็นอะไรที่ดูมีเหตุมีผลมากขึ้น การเป็นผู้ให้และการเป็นผู้รับ ความซื่อสัตย์และการจงรักภักดี คนมีคู่เนี่ยอาจารย์ไม่ห่วงละ แสดงว่าไม่เลิกแล้วนะแต่ถ้าใครเลิกกันไปแล้วก่อนหน้านี้ก็บายบายบ้านใครบ้านมัน ถึงเวลาเปิดใจให้กับคนใหม่ ใครสักคนที่อยู่กับเราไปจนวันตายจำคำนี้ไว้นะสำหรับคนที่ยังโสด คนโสดไม่ต้องคิดอะไรเยอะ สบายสบาย เดี๋ยวก็มีเข้ามา รูปร่างหน้าตาดี ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อ เป็นผู้หญิงก็สวย รูปร่างค่อนข้างสันทัดนิดหนึ่ง เป็นคนไทย สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้อยู่ด้วยกัน ค่อยๆเรียนรู้ให้กับรับต่างฝ่ายต่างตอบแทน ไม่ใช่ว่ารับอย่างเดียวหรือให้อย่างเดียวไม่ถูกต้องนะคะ การงานผู้ใหญ่เมตตา ความยุติธรรมมาแล้วนะ อาจารย์ถึงบอกไง ผ่านบททดสอบที่แสนทรหด ตราชั่งการได้รับโอกาส ใครจะเปิดร้าน ใครจะขยับขยายธุรกิจกิจการ โอกาสใหม่ๆมียื่นกู้ได้ ทำธุรกิจธุรกรรมได้ วางแผนอะไรไว้ล่ะ ฮะ วางแผนอะไรไว้ รอแล้วได้นะแต่ก็ต้องกระตือรือร้นนิดนึง ข้อเสียของอัศวินเหรียญคือยืนนิ่งอ่ะ จะไปไม่ใช่หรอ จะได้ไม่ใช่หรอ ขยับนิดนึงแล้วทุกอย่างจะดี เพราะฉะนั้นการงานชีวิตรักปัญหาต่างๆ อาจารย์มองว่าคลี่คลาย แล้วความหมายไพ่ส่วนใหญ่สำเร็จตามแผนเป็นไปตามเป้าที่วางไว้ เงินงานผลประโยชน์ ความยุติธรรม รวมไปถึงความเมตตา การเงินนะ ขยันมากได้มาก ขยันน้อยได้น้อย ตอนนี้ควรต้องรู้จักวางแผนทางการเงินนิดนึงนะ เพราะว่าหลายๆคนช่วงนี้รายจ่ายกับครอบครัวค่อนข้างเยอะ แล้วระวังคนมาขอยืมตังค์ ตอนนี้นอกจากดูดวง อาจารย์ก็เป็นตัวแทนประกันชีวิตด้วย ใครอยากวางแผนสุขภาพ วางแผนประกันชีวิต วางแผนเงินออม วางแผนเกษียณ ทักแชทมาได้ ยินดีให้คำปรึกษา ซื้อไม่ซื้อไม่ใช่ประเด็นสำคัญ อยากคุยกัน อยากวางแผนชีวิต อาจารย์มองว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญนะ ส่วนเรื่องของการไปทำบุญ คนขอทาน คนเร่ร่อน คนจรจัดเห็นไหม ไพ่คนขอทานขึ้น สถานสงเคราะห์ เด็กกำพร้า หรือคิดไม่ออกก็ขอทานนั่นแหละ ข้าวเหลือของเหลือก็เอาไปบริจาคไปทำบุญไม่ต้องคิดมาก เจ้าที่ เจ้าที่ ที่บ้าน หิ้งพระเปลี่ยนน้ำบ้าง เจ้าที่เจ้าทางดูแลปัดกวาดมั่งศาลพระภูมิน่ะ อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะ เลขเด่นเลขมงคล หนึ่งศูนย์หก หรือใครมีเลขรถ รถสีดำ รถสีดำนะ ให้โชคให้ลาภนะ อย่างอื่นเนี่ยอาจารย์มองว่าไพ่ดี เพราะสุขภาพก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรง ใครที่อยากจะเสริมดวงโชคลาภ นอกเหนือจากการให้ทานนะ หน้าเพจ Facebook อาจารย์จะบอกตลอดเด้อ อยากรวยอยากถูกหวยทำทานบ่อยๆ แต่อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งที่พึ่งทางใจ พระศิวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย สามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภ เสริมดวงความร่ำรวย เสริมดวงโชคลาภ ชุดนี้ได้ไปเลย สาม องค์ ครอบจักรวาล เน้นเงินเน้นโชคลาภ อยู่ดีกินดีมีความสุข สองร้อยสามสิบเก้า บาท รวมส่งนะ ส่งฟรีทั่วประเทศ แต่ของอาจารย์ไม่มีเก็บปลายทางนะ สนใจก็ทักแชทมา อาจารย์ดูดวงไพ่ยิปซี ใครอยากจะเช็คดวงก็ทักมาได้ ไพ่แบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่น่ายินดีมากๆ ก็ขอให้ฟ้าหลังฝนของคนวันจันทร์ จงนำพาแต่ความสุขความเจริญมาให้ เงิน งาน โอกาส ชีวิตที่พร้อมสมบูรณ์ ในสัปดาห์นี้ส่งท้ายปลายเดือนพฤษภาได้อย่างสุขสมบูรณ์ ขอให้ทุกอย่างแม่นตามคำทำนาย และขอให้ลูกศิษย์ เอฟ ซี อาจารย์ทุกคนสำเร็จสมหวัง กดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ